สวัสดีค่ะมื้อนี้ครูอ้วนนะคะกสิพามา อ่านึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มนะคะ ว่ามีวิธีการจั่งใดแหน่ อ่ามาเบิ่งกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ รินน้ำ ที่แช่ข้าวออกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ อาการทำให้ข้าวนิ่มนะคะ ก็คือ อ่าเราแช่ข้าวทั้งคืนนะคะ แล้วเราก็ พอถึงตอนเช้านะคะ เราก็มารินน้ำที่เราแช่ออกนะคะ น้ำที่แช่ออกแล้วเราก็ต้มน้ำเดือดๆค่ะ ค่ะ อันนี้คือน้ำต้มที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ เราแช่น้ำเดือดลงไปในข้าวที่เราแช่ทั้งคืน นะคะ เอาไว้สัก สิบสองนาที นะคะ ถ้าสิบสองนาทีนี้จะนิ่มมากข้าวเนี่ยนิ่มทั้งวันเลย นะคะ ไม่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 ใช่เหนียวมากนะคะ แต่จะทำให้ข้าวเนี่ยนิ่มนะคะ ข้าวปั้นติดกันดี นะคะ อ่าอันนี้คือขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองอันนี้เราแช่ไว้นะคะสิบสองนาทีนะคะครูอ้วนจะใช้เวลาสิบสองนาทีค่ะ ถ้าเกินไปนั้นจะทำให้ข้าวเละ นะคะ จะทำให้ข้าวเละ ต้มน้ำเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็มาเทลงแล้วก็แช่ไว้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะนึ่งค่ะ ค่ะ สำหรับข้าวที่เฮาแช่แล้วนะคะ อันนี้ที่เฮาแช่น้ำร้อนแล้วนะคะ เฮากลับมาเทใส่หวดค่ะที่นี่ เทใส่หวดเลย ใส่มือซ้าวบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ มันร้อน อ่าเทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเฮากะ เขาเอิ้นว่าหวดหวดเนาะค่ะหวดเอาน้ำหวดหวด อ่าเอาน้ำหวดหวด นี่นี่แหละ คือหน้าตาที่ข้าวที่เราแช่ น้ำร้อนสิบสองนาทีนะคะ มาเข้ามานึ่งกันค่ะบัดที่นี่ มานึ่งกันเลย นี่แหละค่ะ นึ่งสุกแล้วก็ทรายแบบนี้แหละค่ะเอิ้นว่าทรายข้าวนะคะ ทรายข้าวเพื่อว่าบ่ให้เขามันเมียกบ่ให้เขามันแฉะนะคะ นี่คือการทรายข้าวนะคะ ลูกอีสานนะคะ คนที่กินข้าวเหนียวนะคะ ก็จะเฮ็ดเป็นนะคะก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่า ไม้คอนดามนะคะเขาเรียกว่าไม้คอนดามสำหรับคนเข่า นะคะ สมัยโบราณเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโบมนะคะ โบมทรายข้าวแล้วก็อันนี้ไม้คอนดาม เวลาเฮานึ่งข้าวสุกแล้ว เฮาสิเอาข้าวใส่กล่องนะคะเฮาสิเอาข้าวใส่กล่อง เฮากะสิ เฮ็ดจังซี่นะคะรอรอรอจังซี่แล้วก็เอาใส่กล่องปั๊บนะคะมันก็จะได้แบบนี้นะคะโอ้ยเขาเป็นตาแซ่บค่ะค่ะนุ่ม เหนียวนุ่มค่ะแซ่บ ลองเฮ็ดคือครูอ้วนเบิ่งลองเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> แซ่บหลายค่ะแซ่บหลายคันถืกใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูอ้วนหน่อยนะคะ